โอ้ย โดน โดน คันเวทสายนะ <coughs> เวทสามขีดแปดเองครับ นี่ครับช่อนยางครับ ช่อนยางสีส้ม ดูครับสายหน้ายี่สิบปอนด์เองครับกิฟเบอร์หนึ่ง สาย พี อี ศูนย์ จุดหกครับถักแปด เวทคันสามขีดแปดเองครับวันนี้ใช้ ไม้หลังบ้านครับ ดูครับ เวทสายสามขีดแปดเองครับ ชุด ยู แอล ครับลอกเบอร์พัน ได้ว่าเล็บรถ นี่ครับ ชุด ยู แอล ครับสาย ศูนย์จุดหก กับช่อน ปลาเค็ม นี่ครับ ช่อนยาง USA นะครับช่อนยาง USA ครับของนาโอสสหรัฐ เอาแต้มเดียวพอครับ พอหายคันมือครับนี่ครับช่อนยาง USA นะครับของนาโอสสหรัฐครับ ดูนะหมาย เป็นคลองหลอดเล็กๆน้ำตื้นๆครับ ใบไผ่เยอะมากครับ สุดยอดครับลองหามาใช้ดูนะครับ กัดเป็นติดองศาเบ็ดเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดยอด ติดทุกขนาดทุกไซส์ครับ